สวัสดีครับ วันนี้ร้านเครื่องเสียง PMC นะครับ ได้ทำการติดตั้งระบบ Android Interface นะครับ กับจอเดิมของรถ Fortuner Minor Change รุ่นปี 2020 นะครับ จอรุ่นนี้จะไม่ใช่รุ่น Legender นะครับ รุ่น Legender จะทำแบบจอรุ่นนี้ไม่ได้นะครับ จอรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 2.4 ธรรมดาที่ไม่ใช่ Legender นะครับ จะเป็นหน้าจอแบบนี้ มีปุ่ม 2 ปุ่มอย่างนี้นะครับ ถ้าของ Legender จะทำไม่ได้นะครับทำได้เฉพาะรุ่นนี้นะครับ ใช้จอเดิมนะครับ แล้วเพิ่มระบบ Android Interface เข้าไปนะครับ วิธีใช้งานนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สมมุติเรามาจากโหมดเดิมของเรานะครับ สมมุติเราฟัง FM อยู่นะครับ
อ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์ไม่ต้องคอย
ถ้าเราจะเข้าระบบ Android Interface นะครับอันนี้จอเดิมนะครับ
พะวงว่าในต้องเปิดหรือเปล่านะคะหรืออาจจะติดเกม
ไม่ได้เปลี่ยนจอนะครับจอเดิมเป็น Panasonic นะครับ ของญี่ปุ่น
หนักสุด
ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนจอนะครับใช้จอเดิมนี่แหละนะครับ
ติดซีรีส์ใครที่ดูซีรีส์จะรู้กันดีนะคะว่า
แล้วเราก็เลือกโหมดนะครับเลือก AUX นะครับ
พอเปิดเริ่มดูแล้วถ้ามันสนุก
แล้วเราก็มาที่ Home นะครับ ระบบ Interface มันก็จะทำงานทันทีนะครับ พอมันทำงานแล้วนะครับ เราก็มาที่แอปพลิเคชันนะครับ มาที่ตั้งค่านะครับ มาที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็แชร์ Wi-Fi Hotspot เข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมแชร์ Wi-Fi จาก iPad เข้าไปอยู่นะครับ iPhone ก็ได้นะครับ Android ก็ได้นะครับ แชร์ Hotspot เข้าไปหมดเลยนะครับ แชร์เสร็จปุ๊บเราจะดู YouTube เราก็ดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ระบบทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ จอเดิมภาพคมชัดนะครับ สีสวยนะครับ กลางคืนไม่แสบตานะครับ ไม่แนะนำให้เปลี่ยนจอนะครับ ให้ใส่จอ interface เข้าไป กล่อง interface เข้าไปเนี่ยแหละครับ นะครับ แอปอื่นก็มีนะครับ มันก็จะมีแอป Spotify มี YouTube นะครับ มี Netflix ให้นะครับ มี Google ให้นะครับ มี Lux TV สำหรับดูทีวีออนไลน์นะครับ ก็ดูทีวีออนไลน์ได้เลยนะครับ 3579 นะครับ Mono Workpoint นะครับ ดูได้หมดทุกช่องนะครับ สะดวกสบายครับ แล้วก็เราสามารถจะลงแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มได้นะครับ เรามี Play Store ให้นะครับ ก็ลงทะเบียน Play Store เข้าไปนะครับ ใช้ Gmail ก็ได้ Hotmail ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูได้เลยนะครับ มีแผนที่มาให้นะครับ แผนที่ก็คือ Google Map นั่นเองนะครับ มีมาครบครันนะครับ ครบทุกสิ่งอย่างนะครับ ตัวนี้รองรับระบบ Apple CarPlay ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ระบบ Apple CarPlay ให้ดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ Apple และอยากจะใช้ Apple CarPlay นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ Android เป็นเวอร์ชัน9 นะครับ RAM 3 นะครับ ทับ 32 นะครับ ใช้กับจอเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟด้วยนะครับ เพิ่มจอเพดานได้ด้วยนะครับ คันนี้ใส่จอเพดาน 12 นิ้วนะครับ จอเพดาน 12 นิ้วเวลาดูเนี่ยมันก็จะบังประมาณนี้นะครับ บังกระจกมองหลังครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นขอบดำๆเนี่ยครับ จะบังอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากให้บังเลยใส่ 10 นิ้วก็ได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับ กล้องหลังก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหากับระบบนะครับ เปลี่ยนช่องทีวีก็มาที่ Channel ตรงนี้นะครับ ก็เลือกเอาว่าจะดูช่องอะไรนะครับ Mono Workpoint มีหมดครับ ช่องวันช่อง GMM นะครับ 3579 มีครบทุกช่องนะครับ จะออกจากแอปพลิเคชันก็ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ YouTube ได้เลยนะครับ YouTube เราก็ search ได้ตามปกติเหมือน YouTube ทั่วไปนะครับ เนี่ยครับ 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 search ไปเลยนะครับ แบ่งหน้าจอสองข้างได้ด้วยนะครับ วิธีแบ่งก็คือทำกดสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็สมมุติเราจะ YouTube นะครับ จิ้มแช่ที่แอปพลิเคชันนะครับ ลากมาข้างนี้นะครับ ขึ้นมาเป็น YouTube แล้วนะครับ ส่วนข้างนี้เราก็เป็น Google Map ได้นะครับ เนี่ยครับ กด play ไป เนี่ยครับ
สนุนโดย สุดทุกมุม N1 mini จาก
ก็รอมันโหลดนิดหนึ่งเนี่ยครับ มาแล้วครับ สองจอดูได้นะครับ ถ้าเราจะปิดจอใดจอหนึ่งนะครับ เราไม่อยากจะดูแล้วเราก็ลาก เนี่ยครับ สะดวกสบายครับ คันนี้เพิ่ม USB Quick Charge ด้วยนะครับ 3.0 แอมป์2ช่องมีวัดโวลต์มิเตอร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนจอเพดานเราถ่ายให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตามในคลิปนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามได้ที่ร้านเครื่องเสียง PMC นะครับ
น้องเป็นคนที่สนุกมาก หันมาดูแล้วก็ เวลาดูแล้วก็รู้สึกเออสนุกได้ความ entertain นะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีมากของนักร้อง ดีเลยจ้ะพ่อจ๋าดีเลยครับ ถ้าถามพี่พี่เชียร์พ่อจ๋าเลยนะ
New Fortuner 2.4 Minor Change 2020 นะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่ Legender นะครับ มาเพิ่มระบบ Android Interface นะครับ กับจอข้างหน้าใช้จอเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มจอเพดานนะครับ 12 นิ้วนะครับ ดูพร้อมกัน 2 จอนะครับ ทั้งจอหน้าแล้วก็จอเพดานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจอหน้ามาทำงานยังไงนะครับ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ เสียบสาย USB นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่คือ Apple CarPlay นะครับ Apple CarPlay ก็มี JOOX มี Line นะครับ จะกลับมาเป็นโหมด Android ก็เข้าหน้านี้นะครับ จะเข้า Apple CarPlay ก็กดที่ CarPlay เลยนะครับ ใครถนัด Apple CarPlay ก็ใช้แผนที่จาก Apple CarPlay ก็ได้นะครับ ฟัง JOOX จาก Apple CarPlay ก็ได้นะครับ หรือใครใช้โทรศัพท์ Android เข้ามาที่แอปพลิเคชันได้เลยครับ 2 in 1 นะครับ ในกล่องเดียวนะครับ รองรับทั้ง 2 อย่างนะครับ กล่องตัวนี้มีสาย USB มาให้ 3 เส้นนะครับ เราจะเก็บไว้ในเก๊ะนะครับ มันสามารถเล่นไฟล์หนังได้นะครับ เล่นไฟล์วิดีโอได้นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นวิดีโอไฟล์ก็กดวิดีโอไฟล์ไปนะครับ ถ้าเป็นเพลงก็กดเพลงไปนะครับ วิดีโอไฟล์ก็เป็น MP4 MKV พวกนี้นะครับทั่วๆไปนะครับ ทุกอย่าง touch screen ได้หมดนะครับ สวยงามมากครับ สะดวกสบายครับ ก็ขอจบการรีวิวสั้นๆนะครับ ขอบคุณครับ